ข่าวบรรยากาศพิธีสวดพระอภิธรรมศพคุณแม่มนทิราจันทร์พุฒนะครับคุณแม่ของไบรท์ พิชญทัฬห์จันทร์พุฒซึ่งเมื่อวานนี้ที่ศาลาบุพการีอนุสรณ์วัดพระศรีมหาธาตุบางเขนนะฮะก็เป็นคืนที่สองแล้วนะครับก็บรรยากาศยังคงเต็มไปด้วยความโศกเศร้านะครับไบรท์และครอบครัวก็ได้กำลังใจดีจากทุกคนนะครับที่เดินทางไปร่วมให้กำลังใจและร่วมไว้อาลัยให้กับคุณแม่รวมไปถึงพวงหรีดทุกพวงและข้อความจากทุกช่องทางที่ส่งเข้ามานะครับต้องบอกว่าเมื่อวานนี้พวงหรีดส่งไปจำนวนเยอะมากนะครับ
อือฮึ
คนในแวดวงบันเทิงก็ เขาเรียกว่าร่วมแสดงความเสียใจส่งพวงหรีดไปเยอะมากจริงๆต้องขอบคุณแทนน้องไบรท์ด้วยเพราะว่าไบรท์เองเนี่ยก็พูดขอบคุณตลอดนะเมื่อวานนี้พี่เบิร์ดธงชัยแม็กอินไตนะครับก็ส่งไปพี่เอสุภชัยพี่นกน้อยผู้จัดการพี่เบิร์ดก็ส่งไปด้วยนะฮะ
อืม อืม คือเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะฮะ
เยอะเยอะมากจริงๆนะครับเมื่อวานนี้
อืม
ก็ก่อนเริ่มพิธีสวดพระอภิธรรมนะครับไบรท์กับโตก็ได้สัมภาษณ์กับนักข่าวนะครับซึ่งไบรท์เนี่ยก็พูดด้วยอาการเสียงสั่นว่าคิดถึงนะคิดถึงมากคิดถึงคุณแม่จับใจนะครับทุกการจากลามันเจ็บปวดมันทุกข์ทรมาน ยิ่งเป็นการจากลาจากคนที่เรารักที่สุดแล้วด้วยมันคงเจ็บปวดและทุกข์แบบทวีคูณแต่ถ้าเกิดมองในทางกลับกันยินดีกับคุณแม่ที่จะได้ไม่ต้องเจ็บปวดไม่ต้องทุกข์ทรมานจากโรคมะเร็งอีกแม่จะได้พักสบายๆอย่างแท้จริงตลอดเวลา ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาแม่อดทนต่อสู้กับโรคมะเร็งผ่านการผ่าตัดใหญ่มาหลายครั้งแม่จิตใจเข้มแข็งมากไม่เคยร้องไห้น้อยใจที่ตนเองเป็นมะเร็งครั้งนี้แม่เข้าโรงพยาบาลนานที่สุดก็แอบหวังว่าแม่จะผ่านไปได้เหมือนทุกครั้งแม่เข้มแข็งเกินกว่าใครจะนึกถึงไบก็เคยบอกแม่ว่าขอให้ตัวเองเข้มแข็งได้สักครึ่งของแม่ วันสุดท้ายก่อนที่แม่จะจากไปแม่ทั้งยิ้มให้ไบรท์บอกว่าที่ผ่านมาได้เต็มที่ที่สุด มาโดยตลอดทุกครั้งที่แม่ป่วยทุกหัตถการในการรักษาทุกครั้งที่คุณหมอนัดได้อยู่ข้างๆแม่ตลอดไบรท์จะรีบไปดูแลคุณแม่ตลอดนะฮะเวลาที่คุณแม่คุณหมอนัดพบหรือว่าไปอยู่โรงพยาบาลอยู่จนกระทั่งวินาทีสุดท้าย
อืม
นอกจากนี้นะครับไบรท์ก็ยังเล่าเหตุการณ์วันที่พี่ยุทธสรยุทธนะครับไปเยี่ยมคุณแม่วันแรกหลังออกมาจากเรือนจำด้วยคือไบรท์เล่าให้ฟังว่าตอนแรกเนี่ยคุณแม่หลับอยู่แต่พอพี่ยุทธเข้ามาจับแขนแม่แล้วพูดกับแม่ว่าแม่ครับผมสรยุทธนะครับ แม่ครับผมออกมาแล้วแม่ไม่ต้องห่วงนะผมมาช่วยน้องแล้วน้องไม่เหนื่อยแล้วแม่ก็ลืมตาขึ้นมาและยิ้มให้พี่ยุทธนะครับแล้วก็พยักหน้าสามครั้ง สักพักคุณแม่ก็หลับไปอีกครั้งหนึ่งและในวันสุดท้ายนะครับพี่ยุทธก็มาทันในช่วงเวลาสุดท้ายของคุณแม่พอดีและได้มาลาคุณแม่ในวันสุดท้ายด้วย ซึ่งไบรท์ก็บอกว่าขอบคุณทีมคุณหมอพยาบาลและเจ้าหน้าที่ทุกคนนะฮะที่ดูแลแม่อย่างดีจนวันสุดท้ายและพร้อมขอบคุณแฟนข่าวทุกคนที่ติดตามและให้กำลังใจไบรท์และคุณแม่มาโดยตลอดแม้วันนี้คุณแม่ไม่ได้อยู่แล้วแต่กำลังใจก็ยังมาต่อเนื่องขอบคุณมากจริงๆเราไปฟังเสียงสัมภาษณ์ไบรท์กันหน่อยฮะ
คิดถึงนะ
คิดถึงมากๆเลย ยิ่งมันเป็นการจากลาจากคนที่ เรารักที่สุดแล้วด้วย มันก็คง เจ็บปวดกับทุกข์ แบบทวีคูณ แต่จริงๆถ้าเกิดแบบมองในทางกลับกันนะคะยินดีกับแม่นะคะที่ที่เขาจะได้ไม่ต้องแบบเจ็บปวดไม่ต้อง ทุกข์ทรมานจากอาการปวดจาก โรคมะเร็งอีกต่อไปแม่เป็นมะเร็งยี่สิบปีแม่เป็นคนที่จิตใจเข้มแข็งมาก ผ่าตัดใหญ่ๆเนี่ยในช่วงยี่สิบปีเนี่ยเฉพาะผ่าตัดใหญ่ๆอย่างเงี้ยประมาณสามครั้งแม่ก็อึดมากอะค่ะแม่ก็เข้มแข็งมากอะแล้วเราก็ ผ่านมันมาได้ทุกครั้ง จนมันมาถึงครั้งนี้แหละ ที่แม่เข้าโรงพยาบาล นานที่สุดเลย หกเดือนเกือบเกือบหกเดือนเราผ่านเส้นของ ความตายถ้าพูดกันตรงๆอ่ะมาหลายรอบ พอมารอบนี้ ก็คิดแหละแต่ว่าเราก็แอบหวังว่ามันคงจะผ่านไปได้เหมือนทุกๆครั้งตอนที่เราถอดเครื่องทั้งหมดออกแล้วอะค่ะ มองไปที่เขาอะ ก็คือเขายิ้มให้ก็คงเป็นการจากไปแบบที่แม่อยากจะบอกเราว่าคนที่อยู่ต่ออะ แม่ยังยิ้มเลยลูกก็ต้องยิ้มไบร์ทว่าเขาเข้มแข็งเกินกว่าที่ใครจะนึกถึงอะค่ะเอาจริงๆตอนที่ไบร์ทบอกเขาเมื่อเมื่อไบร์ทรู้แล้วว่าวันนี้มันจะเป็นวันสุดท้ายอะ ไบร์ทบอกเขาว่าเออขอให้ไบร์ทอะ เข้มแข็งได้ครึ่งหนึ่งของแม่ เพราะเขาแบบ เก่งมากๆจริงๆวันที่พี่ยุทธ ออกจากเรือนจำบ่ายวันนั้นน่ะไบร์ทไปโรงพยาบาลไปเยี่ยมคุณแม่เลยแล้วพี่ยุทธก็ตามมาเยี่ยมแม่ในวันแรกที่พี่ยุทธออกมาจากเรือนจำเลยตอนแรกกับแม่หลับ พอพี่ยุทธเข้ามาใช่ไหมคะพี่ยุทธก็แบบจับแขนแม่แล้วก็บอกว่า แม่ครับ ผมสรยุทธนะครับทีนี้ด้วยเสียงพี่ยุทธใช่ไหมคะแม่ก็ลืมตาขึ้นมายิ้ม แม่ยิ้มให้พี่ยุทธเลย แม่ครับ ผมออกมาแล้วแม่ไม่ต้องห่วงนะผมมาช่วยน้องแล้ว น้องไม่เหนื่อยแล้วนะ แม่ก็ยิ้มอย่างนั้นแล้วก็พยักหน้าสามที แล้วก็สักพักหนึ่งอะค่ะหลับแล้วก็วันที่ เมื่อวันอังคารเนาะวันวันสุดท้ายของแม่ค่ะ พี่ยุทธก็มาในในช่วงเวลาสุดท้ายพอดี เอาจริงอะไบร์ทกำลังแบบ โฮแบบหนักเลย พี่ยุทธเปิดประตูเข้ามาแล้วก็ มากอดมาพูดปลอบใจแล้วก็ได้มาบอกลาแม่ด้วยค่ะในวันสุดท้ายไบร์ทอยากขอบคุณตั้งแต่คุณหมอ ทุกๆท่านนะคะที่ดูแลแม่มาเป็นอย่างดีในทุกๆช่วงของการรักษาเลยอยากขอบคุณพยาบาลผู้ช่วยพยาบาลเจ้าหน้าที่ทุกๆหน่วยที่แม่ได้ไปใช้บริการไบร์ทขอบคุณจากใจมากๆจริงๆค่ะถึงแม้ว่า ท้ายสุด ด้วยตัวโรคเราเอาชนะมันไม่ได้ แต่ทุกๆครั้งทุกๆหัตถการรวมถึงการวินิจฉัยของคุณหมอเนี่ยมันก็ทำให้ แม่เขาได้มีเวลาอยู่กับเราเพิ่มมากขึ้นในทุกๆในทุกๆช่วงอะค่ะแล้วก็อยากจะขอบคุณแฟนข่าวแฟนรายการที่ติดตามให้กำลังใจไว้มาโดยตลอดอวยพรคุณแม่ แบบทุกช่วงอะเวลาที่ไบร์ทลงรูปเขาแล้วมีคนมาอวยพรให้แม่หายเร็วๆไบร์ทเล่าให้แม่ฟังตลอดไบร์ทก็ขอบคุณกำลังใจทุกๆกำลังใจมากๆด้วยเช่นเดียวกันนะคะที่ส่งมาในทุกๆช่องทางเลยมัน มันมีความหมายนะแล้วก็ มันมากมาย แม้กระทั่งจนถึงวันนี้แม่ไม่อยู่แล้วก็ กำลังใจก็มาต่อเนื่องก็ขอบคุณมากๆจริงๆค่ะ
หลังคานี่ป๋อง
เสียงมันเข้า
ครับ ส่วนพิธีสวดพระอภิธรรมศพของคุณแม่นะครับเมื่อคืนนี้ก็มีพี่ยุทธสรยุทธนะครับโตศักดิ์สิทธิ์และครอบครัวคุณไบรอันมาค่าผู้บริหารเทโรเอนเตอร์เทนเมนต์นะครับโกตีอารามบอยพี่นิฟนวนันท์น้องเซนเมจาการวมไปถึงเพื่อนพี่น้องของคนใกล้ชิดของไบรท์และครอบครัวไบรท์นะครับไปร่วมไว้อาลัยกับคุณแม่แล้วก็ไปให้กำลังใจไบรท์แล้วก็พี่สาวนะครับเรียกว่าบรรยากาศเมื่อวานนี้ก็เต็มไปด้วยความอบอุ่นนะฮะ ส่วนใครที่อยากร่วมแสดงความอาลัยกับคุณแม่ไบรท์นะครับคุณแม่ของน้องไบรท์นะฮะก็ สามารถไปไปร่วมบริจาคเงินเข้ามูลนิธิรามาธิบดีในโครงการผู้ป่วยยากไร้โรคมะเร็งได้นะครับเพื่อช่วยเพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยโรคมะเร็งที่แบบเดียวกันกับคุณแม่แต่ว่าเขาขาดแคลนทุนทรัพย์ได้นะครับ
ซึ่งก็มีโต๊ะรับบริจาคของมูลนิธิรามาธิบดีอยู่ที่หน้างานด้วยนะฮะ
โตเจ้าหน้าที่ไปเปิดนะฮะ อ่านะครับโดยกำหนดการสวดพระอภิธรรมนะครับจะมีไปจนถึงวันจันทร์ที่ ยี่สิบเก้า มีนาคมนะครับและจะมีพิธีฌาปนกิจต่อในวันอังคารที่ สามสิบ มีนาคมตอน สี่โมงเย็นนะฮะ ซึ่งเมื่อคืนหลังจากจบพิธีไปนะครับไบรท์ก็ได้โพสต์คลิปที่คุณแม่ได้ให้คำอวยพรนะครับซึ่งเป็นคลิปที่ถ่ายไว้เมื่อเดือนสิงหาคมปีที่แล้วพร้อมกับเขียนข้อความสุดสุดซึ้งว่าคิดถึงที่สุดเลยแม่ขาไบรท์เพิ่งเข้าใจความหมายของคำว่าแก้วตาดวงใจก็เมื่อตอนที่แม่ป่วยหนักคราวนี้ ก่อนหน้านี้แม่พูดมาตลอดว่าลูกทั้งสองคนคือแก้วตาดวงใจของแม่ไบรท์ฟังเข้าใจแต่เพิ่งจะรู้ความหมายของมันอย่างแท้จริงก็เมื่อความสูญเสียมาถึงมันเหมือนมีใครมาควักเอาแก้วตาและดวงใจของไบรท์ไปความรู้สึกใจจะขาดมันเป็นแบบนี้นี่เอง สำหรับไบรท์แม่เป็นผู้หญิงที่เข้มแข็งเกินกว่าใครจะนึกถึงผ่านการผ่าตัดใหญ่มาหลายครั้งแต่ไม่เคยมีน้ำตา ไบรท์ไปส่งแม่เข้าห้องผ่าตัดทุกครั้ง ไม่มีแม้แต่ครั้งเดียวที่แม่จะเหลียวกลับมามอง น้ำตาแม่มักไหลออกมาด้วยเรื่องเฉพาะหน้า เช่น เจ็บหรือปวดเกินจะทน ไม่ใช่ร้องไห้เพราะน้อยใจในโชคชะตาว่าฉันเป็นมะเร็ง หรือว่าเพราะฉันกำลังจะตาย ไบรท์เป็นเด็กที่ติดแม่ ตั้งแต่จำความได้ที่ไหนไม่มีแม่ที่นั่นจะไม่มีไบรท์ ถ้ามีวันไหนที่ต้องนอนโดยไม่มีแม่จริงๆ ไบรท์จะเอาหมอนของแม่มานอนกอด เพราะกลิ่นของแม่จะทำให้หลับสบาย หนังสือและสมุดทุกเล่มตั้งแต่ชั้นประถมจนถึงมหาวิทยาลัย ไบรท์จะให้แม่เขียนชื่อที่หน้าปกให้ ด้วยความเชื่อแบบเด็กๆว่าถ้าเล่มไหนมีลายมือแม่ วิชานั้นจะโชคดีจะคะแนนดี จนโตทำงานแล้วไบรท์ก็ยังชอบให้แม่เขียนหน้าปกสมุดบัญชีให้ เพราะมีความเชื่อเล็กๆอยู่ในใจเสมอ ว่าลายมือแม่จะทำให้เงินงอกเงย
เขาบอกว่าแม่คือครึ่งหนึ่งของชีวิตไบร์ทนะฮะ เป็นทุกอย่างทั้งที่ปรึกษาเพื่อนสนิท ไบร์ทพูดกับแม่ได้ทุกเรื่อง ไบร์ทเป็นคนชอบเล่านะฮะ ส่วนแม่ก็เป็นคนชอบฟัง ไบร์ทชอบให้แม่อวยพร ขณะที่แม่ก็มักจะอวยพรเวลาลูกๆทำอะไรให้แม่เสมอนะฮะ เราสองคนแม่ลูกจึงลงตัว สิบห้า กุมภาพันธ์ก่อนจะรับรู้ ของแม่ลดลงตามลำดับนะฮะ ไบร์ทบอกแม่ว่าใกล้วันเกิดลูกแล้วนะแม่ แม่จำได้ไหมวันที่เท่าไหร่ แม่ยิ้มแล้วตอบว่า ยี่สิบสอง นะฮะ แม่เอามือลูบหัวแล้วก็อวยพรให้ลูกเหมือนเช่นเคย อยู่เย็นเป็นสุขนะลูกนะ เจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้นไป <coughs> มันเป็นคำอวยพรธรรมดาธรรมดาที่กินใจลูกที่สุดเลยแม่ขา ไบร์ทโชคดีที่สุดที่ได้เกิดมาเป็นลูกสาวแม่ ความรักความเสียสละและความทุ่มเททุกอย่างที่ลูกของแม่จะอยู่ในใจของไบร์ทและพี่บุ๊ก และเป็นต้นแบบให้เราทั้งสองคนตลอดไป ต้นไม้แห่งความดีที่แม่ปลูกไว้ในใจของลูกเติบโต ผลิบาน ตราบเท่าที่ลูกมีลมหายใจ สามสิบแปด ปีเต็มแห่งความรักความผูกพัน จากนี้ไปมันจะผูกและพันกันในใจของเราแม่ลูกตลอดไป ไบร์ทมั่นใจไม่ว่าแม่จะไปอยู่ที่ไหน ไปเป็นนางฟ้าบนสวรรค์ชั้นที่เท่าไหร่ แม่จะคอยมองมาที่ลูกที่เป็นแก้วตาดวงใจของแม่เสมอ น้องไบร์ทคลิปนี้ถ่ายช่วงวันแม่ปีที่แล้วสิงหา หกสาม นะฮะ ก็อันนี้เป็นคลิปบรรยากาศ
อ่า คือต้องบอกว่าเมื่อวานนี้ที่งานนะครับ ก็ได้คุยกับไบรท์ไบรท์ก็บอกว่า เอ่อไบรท์นอนไม่ได้เลย
อืม
นะครับ หลับตาลงไม่ได้เลยเมื่อวานนี้ เพราะว่าคือเขาจะปกติเขาจะนอนกับแม่ตลอดไง
อืม
อืม
อ่ะ เราไปดูคลิปที่เขาโพสต์ฮะ สำหรับที่วันแม่ปีที่ผ่านมาฮะ
ขอให้อยู่เย็นเป็นสุขนะลูกนะ ทำงานการหน้าที่การงานเจริญรุ่งเรืองขึ้นไปเรื่อยๆ แล้วก็เป็นที่รักของแม่แล้วก็ของทุกๆคน สิ่งที่ลูกทำไม่ว่าจะเป็นความกตัญญูดูแลแม่อย่างดี ขอให้ ลูกมีสุขภาพกายที่แข็งแรง แล้วก็มีสุขภาพจิตที่เข้มแข็ง ที่จะนำพาชีวิตไปสู่สิ่งที่ดีงาม <laughs> สิ่งใดเลิศสิ่งใดประเสริฐขอให้บังเกิดกับลูกสาวแม่นะ
ค่ะ รักแม่นะ
จ้ะ
ให้แม่แข็งแรงในทุกๆวันเลย
ค่ะ อืม
ให้แม่แข็งแรงขึ้นทุกๆวัน
อืม โอเค ขอให้
อ่านะฮะ
ก็แสดงความเสียใจด้วยนะครับ
สำหรับวันนี้นะครับพิธีสวดพระอภิธรรมวันที่สามช่องสามเป็นเจ้าภาพนะครับ
อือฮึ